ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สิบ แบบบ้านชั้นเดียว ที่ดีที่สุด สวยที่สุด จากบ้านและสวน และเป็นที่นิยมที่สุด ไปรับชมกันได้เลยครับ บ้านชั้นเดียวกับสวนกลางบ้าน ที่ทำให้เหมือนได้อยู่บ้านพักตากอากาศทุกวัน บ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น มีเสน่ห์ด้วยมุมสวนพักผ่อนกลางบ้าน พื้นที่อเนกประสงค์โปร่งโล่งขนาดใหญ่ ภายใต้หลังคาปัญญาที่เหมาะกับแดดและฝนของบ้านเรา บ้านชั้นเดียวโอบกอดด้วยสวนเขียว บ้านไม้ชั้นเดียวริมแม่น้ำท่าจีน ขนาดกระทัดรัด สไตล์กึ่งนิวอิงแลนด์และคันทรีท่ามกลางบรรยากาศสวนสวย เป็นบ้านอยู่สบายที่มีประตูและหน้าต่างเปิดโล่งได้ทั้งหมด บ้านหลังน้อยสีขาวที่แสนน่ารักและอบอุ่น บ้านสีขาวหลังเล็กที่ตกแต่งในสไตล์วินเทจตามความชอบของเจ้าของบ้าน โครงสร้างของตัวบ้านใช้โครงเหล็ก กรุผนังด้วยไม้ฝ้าเชอร่าสีขาว ปูพื้นภายนอกด้วยวีว่าบอร์ด ภายในห้องครัวปูพื้นด้วยกระเบื้องยาง ซึ่งติดตั้งกันเอง บ้านชั้นเดียวทรงจั่ว สไตล์โมเดิร์นแบบอีสาน บ้านชั้นเดียวทรงจั่วสไตล์โมเดิร์น หลังคาทรงจั่วนี้ออกแบบตามวิถีชีวิตของคนอีสาน โดยนำมาสร้างเป็นฟังก์ชันของชานขนาดกว้างที่โดดเด่นอยู่หน้าบ้านเพื่อรองรับญาติๆบ้านชั้นเดียวที่นำไม้เก่ามาใช้ใหม่ในภาษาที่ดูโมเดิร์น บ้านชั้นเดียวหลังนี้เป็นผลงานออกแบบของสถาปนิกชาวเชียงราย ที่เปลี่ยนบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ให้กลายเป็นบ้านชั้นเดียวของสมาชิกทั้งหกคน โดยนำไม้เก่ามาสร้างบ้านบนที่ดินผืนใหม่ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกและความคุ้นชินจากบ้านหลังเดิมบ้านชั้นเดียวแบบโมเดิร์นล้านนากลิ่นอายแบบญี่ปุ่น บ้านชั้นเดียวที่มีฟังก์ชันเป็นทั้งสตูดิโอและบ้านพักอาศัยของครอบครัว โดยออกแบบให้ล้อไปกับบ้านของคุณพ่อคุณแม่ที่ฝั่งตรงข้าม ราวกับเป็นพื้นที่เดียวกัน แบ่งพื้นที่ใช้งานหลักๆออกเป็นสามส่วนคือ พื้นที่กึ่งสาธารณะ พื้นที่ส่วนตัว และสตูดิโอของแบรนด์ บ้านชั้นเดียวอยู่สบายของคนวัยเกษียณ บ้านชั้นเดียวรูปทรงกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวดีไซน์เรียบง่าย ที่ต่อเติมด้านข้างของบ้านเก่าให้เป็นบ้านหลังเกษียณ พร้อมสเปซการใช้พื้นที่ที่เอื้อให้คุณภาพชีวิตของเจ้าของบ้านสะดวกสบายขึ้น บ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น สุดเนียบที่จะเปลี่ยนให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อน บ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นที่ออกแบบให้ทุกมุมเหมาะกับวันพักผ่อน บรรยากาศเหมือนอยู่ในพูลวิลล่าที่ทั้งเย็นสบายและโอบล้อมด้วยสวนสวย บ้านไม่เนียบแต่สวยมากของศิลปินนักปั้น บ้านพักและสตูดิโอทำงานศิลปะที่ตั้งอยู่ในอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บนพื้นที่ประมาณสองไร่ เต็มไปด้วยต้นไม้และอยู่ใกล้ลำธารสายเล็กๆ บ้านทรงสี่เหลี่ยมหลังคาจั่ว จุดเริ่มต้นของความพอดี บ้านชั้นเดียวสีขาว ที่ดูเหมือนออกมาจากภาพวาด บ้านในวัยเด็ก เป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยม มีหลังคาจั่ว มีต้นไม้ มีลำธารอยู่ข้างบ้าน แล้วก็มีภูเขาอยู่หลังบ้าน